สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ วันนี้น้องนาริตะก็ป้าแจ๋วกับอยู่หลังเวทีเนาะค่ะวันนี้เราอยู่บนรถบ้านค่ะ <laughs> รถบ้านรถนอนนะคะ นาริตะสวัสดีค่ะ ทุจ้าลูก ทุจ้า นาริตะจะมาขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะอะตุตะตุตะตุตะ เรานอนรออยู่หลังรถค่ะ นี่อ่ะเรานั่ง เรานอนรออยู่หลังรถกับคุณหลานสองคนค่ะนาริตะ นาริตะสำรวจรถค่ะ โอ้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  นี่ไงคะคนช่วยกองป้าตุตะตุตะ หนูมารอขึ้นเวทีค่ะ อัน หนูมารอขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ใช่ไหมคะ จุ๊บๆหน่อยค่ะ จะหน่อยคาสินอนอีกรอบสองน้องเพิ่งตื่นจ้ะตื่นได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะรอขึ้นเวทีแล้วก็จะกลับบ้านนอนได้แล้วนะลูกเนาะ เพราะว่ามันจะห้าทุ่มแล้วนะคะ นาอายอายจ้า อ่ะเอาไหมอายอายจ้า ขยับเข้ามาไปนับเส้นหน้าให้นี่ น้องน้องจ้า จ้า จ้าจ้า ตึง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 อ่ะอ่ะตึงตึงตึงฟังฟังฟัง ไปดูไปดูคุณแม่ไปดูคุณแม่ทำอะไร ไปดูคุณแม่ค่ะ คุณแม่ทำอะไรคะ แกอยู่กับน้องในรถนะคะ เรามานอนรอ เรามานอนรออยู่บนรถค่ะ อืม นี่ แล้วนมหนูอยู่ไหนลูก นี่ไงของหนูนะลูก เรียนทาเรียนทาลูกเรียนทา โอ้ โหรอดเหรอค่ะเอ้ย อุตตะ จ้าเอ๋ตะลูกจ้าเอ๋ตะ อย่าหายลูกอย่าหาย จ้าเอ๋ นี่แหละค่ะหูคัก หูคักอีหนูห้องป่าเนี่ยนะ เรียนทาขึ้นเวทีแหม่ หูคักหูแน่หูคักหูแน่หน ดูนาริตาเล่นค่ะ <laughs> หนูหนูหนูตัวได้ลูก ยังนอนแล้วฝึงตื่น โอเคนะ ป้าเนี่ยเลยหิวนอนลูกเอ้ย นี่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  คุณแม่มาคุณแม่คุณแม่มาลุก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 โอ้ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เอาเต้นลุกเต้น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  เต้นค่ะเต้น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  ไปขึ้นง่ายอยู่มาเนี่ย
แม่ยา อีหลาไล่ตัวติเลิก
บ่ถ่ายคลิป
มาแนวไหนแน่แนวติดครับครับครับ
ค่ะพนักงาน
โอ้เดี๋ยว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 
พนักงานขายตั๋วโอ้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 ปะอูเพิ่นมาขายบัตร
สวัสดีค่ะ ว่าไง สิมาหาป่า เอ้ยตัวนี่แหละ
รับตื้อนึงกันนั่นเนี่ย
จุ้งยืนบนนี้เลย
อ่าโอ้ยป้าสบายเลยมีคนมาเอาช่วยป้าสบายเลยค่ะตุ๊ตาคนช่วยยิ้มค่ะ
อยากนอนเนี่ย
ตึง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 โอ้อารมณ์ดีมากเลยค่ะลูกเตอตา
ไหนดูสิ มันกลิ่นแปลกๆ
ขี่วะ
โอ้ย
เงี้ยวหรือขี่
บ่ขี่แต่ว่าแพมเพิร์ดน่ะบ่ได้อยู่อันนี้
โอ้ย เสียนให้หนูแน่จ้า จ้า จ้าป้าอูจ๋า ป้าอูจ๋าขายหมดบัตรโอ้ขายบัตรหมดหรือยังคะป้าอูจ๋า
ยังจ้าคนยังเยอะอยู่เขารอเข้าฟรีเขาว่า
โอ้เขาหาคอฟฟี่
จ้าฮะ
มีคนหาคอฟฟี่ความจิ
เออ
โอ้ย
อันจักไม่ได้ยินมาสายบานหกทุ่มค่อยเขาฟรีนบ่
จักเดี๋ยวมาจากคือกัน
บอลเขาบอกเอานะ
โอ้
ไงคะ ไหนเจออะไร น้องเจออะไร ใครเปิดประตู
เปิดเอาของค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหน้าค่ะเบื้องเจ้าของนาริตาไล
พอแล้วพอแล้ว เพิ่นเห็นประตูเปิด
อยากผู้ใส่
อ๋อ
เออ ใครมาเปิดรถหนูนะลูก ฮะทำไมใครมาเปิดรถหนูคะลูกคะ คะ
ตะกา ยืนทั้งตะกาเลย มา หาป้าแจ๋วไหม
เอา เอาเอารถจอดใส่
อยู่ซื้อลำโพงนั่นเลยข้างนอก
เขาเอาจอดทางสิออกเลย
อ๋ออยู่ติดกับอันนั้นนะ
ย่านออกมาได้เลยจอดทางออกสิออกเลย
ยังก่อนอยู่ติดกับรถอัน ตำน้อยร้อยล้านนะ หนูจะไปกับป้าเหรอจะไปขายตัวกับป้าเหรอคะ
เป็นอย่างรอดแล้วพาไปรอเขาจะมาให้เนี่ย
ไปรอใส่
รอรอนี่
เหรอคะ
พาขึ้นไปยืนข้างหานยังมาหันเนี่ย
นี่อยากไปกับป้าเหรอคะ ให้ป้าพาเที่ยวเหรอ
เปิดไปเดี๋ยวส่วนพวกกูไปเที่ยวแล้วนะ
ไปไหม ไปไหมคะถ้าไปยิ้มก่อน
ยิ้มสวยค่ะลูก
นี่
อ่ะยิ้มสวย
นั่นอยากไปแม่นวะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพ่งกันตัวเป็นกระสือขึ้นยาว
นี่ ค่อยไปลูกค่อยไปมันเสียงดัง น่ะอยากไป
เอาพวงมาเลยในคลองหรอปะ
จากอยู่น้ำเจอ้วนเบิร์ด
แต่ว่าเขาบอกเห็นของเดี๋ยวนี้เขาสีของตอนสวมตัวละ
เอาแม่แอนออกไปอยู่เมื่อกี้
บอ
แม่แอนแล้วก็ออกไปคลองอยู่ โอ้ยใครสิไปอยู่หอดเตยล่าเนา เศร้าเขาเปิดให้เขาฟรีนี่ก็ไปเลยนะ
หนาไหมหนาไหม สร้างหนาคน โอ้ยผ่านมาฝ่อร้านค่ะผ่าน คนสวยมาขึ้นเวทีนาริตาไรเจ้าของ
นั่นอนุขึ้นค่ะอีพ่อยแม่ขึ้นรอบนึงเลยมัน
นี่เด้สิขึ้นรอบอยู่แล้วเนี่ยสุดแดงๆเนี่ย
รอบนี้แม่นบ่เที่ยวไปนะ
เออ
โอ้ยสิไปแม่นบ่อยาก รอก่อนรอก่อน โอ้จะรีบตรวจให้เขาอยู่ตัวจังสิ
ยิ้มค่ะ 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 เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งความสาเร็จมัน
เอ้า
อยู่หน่อยไหม ไม่ได้ตำหงไห้นะ
เอาจากยักไม่เตี้ยต่ำหรือพันต่ำเพราะว่าเรามาเดี๋ยวแม่ไปของน้ำก่อนนะคะ
อ่ะปูฮาเต้นปูฮาเต้นนะปูฮาเต้น
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอามากกับไผ่เนี่ย
มาก็อังเปาอังเปาเยี่ยมยาย เออเออ ไม่ไม่ หาพี่เปาไม่มาค่ะ พี่เปาอยู่กับแม่ยายสุข พี่เปา พี่เปา มันยืนมาได้เลยวะ มันยืนมาได้เอ้า ข่อยออกไปนี่ก็สิให้น้ำข่อยเนาะ
อืม สิได้ขึ้นแล้วละ
เอ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
ปิดคลิปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วน้องนาริตากับช่องป้าอู้ Channel นะคะ นาริตา
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อะไรคะ
โอ้ย เจะคล้าของนะ
ป้าอูมาป้าอูมาขายบัตรให้ค่ะ
เจะคล้าของนาริตาไหลคืออ่ะมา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 
เหมือนยายเทพไหมทุกปียายเทพจะโทรเรียกป้าอูมาขายบัตรประจำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ว่าไปน่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สิอยุใส่